ตัวนี้ก็จะเป็นรีเลย์เดิมโมนะฮะของ 350 ไม่ว่าเป็น 350 แล้วก็ New 350 นะครับ ที่อยากได้กระพริบช้ากระพริบเร็ว ตอนนี้โมได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราถอดออกนะครับ สังเกตเห็นไหมว่าไฟไม่มี แล้วเราก็จะเสียบเข้าไปตามเดิมของเขานะครับ ตัวนี้ก็คือตัวปรับจูนนะครับ ปรับช้าปรับเร็วได้ เดี๋ยวเสียบเข้าไปก่อน เดี๋ยวเรามาดู ทับทิมก็ได้ครับ ไฟทับทิม รอแป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บเสียบไปแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวปรับ ช้านะครับ อันนี้ปรับช้านะฮะ ปรับช้า แล้วก็ปรับเร็วนะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของเรานะครับ ปรับได้เลย ปรับช้าปรับเร็วปรับไงแล้วแต่เราเลยนะครับปึ๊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 บนะครับ ปรับช้าปรับเร็วได้นะครับ ไม่ต้องกลัว นี้เร็วครับ ต่อไปครับก็เป็นไฟหรี่นะฮะ อันนี้ไฟเดิมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัดไฟหรี่ ปึ๊บ ไฟหรี่ก็จะเป็นไฟหรี่เดิมนะ ทุกอย่างเดิมหมดเลยโอเค นะครับใครสนใจก็ส่งเข้ามาทำได้ครับ รับโมครับตัวนี้ รับโมรีเลย์นะครับโอเคครับ